สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงข้าวทั้งสี่สายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงนะครับถึง มากกว่าหนึ่งตันต่อไร่ ก็คือตัวกขเจ็ดเก้าเนี่ยเป็นข้าวข้าวเจ้าไม่ไวแสงนะครับอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบแปดวันโดยวิธีปักดำ ตัวนี้เป็นข้าวนุ่มนะครับ ลักษณะเด่นก็คือให้ผลผลิตสูงค่อนข้างต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและก็โรคไหม้ให้ผลผลิตสูงเฉลี่ยโดยแปดร้อยเก้ากิโลกรัมต่อไร่ แล้วก็ให้ศักยภาพผลผลิตสูงสุดก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและก็โรคไหม้ เป็นข้าวนุ่ม ตัวเมล็ดร่วงง่ายนะครับตัวนี้ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ เป็นข้าวกขสี่หนึ่งนะครับตัวนี้ อายุการเก็บเกี่ยว อยู่หนึ่งร้อยห้าวัน โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้าวเจ้าเหมือนกันครับเป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อแสง เป็นข้าวปลูกในทั้งนาปีนาปรังนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวแข็ง ผลผลิตนี้ เฉลี่ยอยู่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโลกรัมต่อไร่ แต่บางคนก็จะทำได้สูงกว่านะครับ ให้ผลผลิตสูงอยู่ตัวนี้ แต่ว่าค่อนข้างค่อนข้างต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและก็โรคไหม้ แต่ว่าอ่อนแอต่อโรคขอบใบแห้งตัวนี้ไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไปนะครับจะทำให้เกิดโรค ก็อ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับที่เป็นนาชลประทานและก็ภาคเหนือตอนล่าง มาดูตัวต่อไปกขหกหนึ่งนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผลผลิต เฉลี่ยหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัมต่อไร่ หนึ่งร้อยถังก็คือถังหนึ่งก็มีสิบกิโลก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งตัน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับเป็นข้าวอายุสั้นนะครับกขหกหนึ่ง อายุการเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ วัน ตัวนี้ลักษณะเด่นคือเป็นข้าวสั้นไอข้าวเก็บเกี่ยวอายุสั้นไม่เสี่ยงน้ำลงปลูกในพื้นที่น้ำน้อยได้นะครับ ค่อนข้างต้นค่อนข้างต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยกระโดดหลังขาวแล้วก็ต้านทานต่อโรคไหม้ ตัวนี้ก็ควรระวังก็คืออ่อนแอต่อโรคขอบใบแห้ง ไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนระดับสูงเกินไปนะครับจะทำให้เกิดโรครุนแรง การลงปลูกในช่วงกลางเดือนกันยาถึงพฤศจิกายนเนี่ยจะกระทบอากาศเย็นทำให้ผลผลิตต่ำกว่าปกติก็คือไม่ทนอากาศหนาวนั่นเองนะครับตัวนี้ สามารถลงปลูกได้กับทุกสภาพพื้นที่นา ตัวนี้ก็เป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อแสงเหมือนกันนะครับ ปลูกได้ทั้งนาปีนาปรัง ตัวนี้ทรงกอตั้งลำต้นค่อนข้างแข็ง การแตกกอดีนะครับ ลำต้นจะไม่สูงมากตัวนี้สูงประมาณแปดสิบเซน มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวข้าวกขแปดห้าเป็นข้าวแข็งนะครับ ลักษณะเด่นของตัวนี้ก็คือเป็นข้าวแข็งแล้วก็เหมาะสำหรับร้านข้าวแกงนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสง ก็คือปลูกปลูกได้ทั้งนาปีและก็นาปรัง ความสูงก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่เซนติเมตร ก่อตั้งลำต้นแข็งใบสีเขียวเข้ม อายุการเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โดยประมาณนะครับ ผลผลิต แปดร้อยหกสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ แต่ว่าศักยภาพที่ทำที่ทดลองมาเนี่ยให้ผลผลิตสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ หนึ่งตันกว่านะครับ ถือว่าให้ผลผลิตสูงมาก ตัวนี้เมล็ดเรียวยาวข้าวเปลือกสีฟาง ลักษณะเด่นก็ค่อนข้างค่อนข้างต้านทานต่อกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็